พี่ไม่อยู่เนาะ เล่นของพี่เลย ว้าวเลยเนาะ เอ้าอะไรคะ โอ้โอ้ไหนรถไปไหนหมดแล้วเอารถขึ้นมาแล้ว <laughs> สนุกไหมคะ โอ้ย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 ไม่ใช่แล้วเปล่า อัญญาสนุกไหมอัญญา อัญญา <laughs> ไอวา
เดี๋ยว
ใครโดนใครโดน
ไม่ใช่โดนโยน
โยนเหรอ
โยน
เอาตัวอะไร
คือเชล
ตัวอะไรโยนคะ
อันนี้
พิธีโยนหรือว่าสไปเอ๊ะไม่ใช่นี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนี่นะนี่มันคือ
แคปตันอเมริกา
อ๋อเหรอ โอ้มันใช่เหรอมันชนอย่างนี้เหรอลูก
บูบูบู
โอ๊ย
เขาไม่ระวัง
ทำไมอ่ะ ฮะ
เพราะว่าเขาว่าก็ไม่ดู อีกก็ไม่บุ
เออ เออ
ไปนี่เลย
เหรอ แล้วสนุกไหมอ่ะ
อันนี้อาจจะไม่เฮลเบสแต่ว่าก็โอเค เพราะว่าเฮลเบสของเขาก็ฮาร์ดมาก
แล้วไม่ข้างหลังไม่เล่นแล้วเหรอนั่นน่ะข้างหลังหนูน่ะ ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลังหนูอ้ำ ข้างหลังหนูตัวดำๆมาตัวอะไรอ่ะ ข้างหลังเนี่ยนู่นไงนู่นไง